อยู่พอดี จังไดก็สิเอาให้ได้เด้อมื้อนี้ บ่ได้ด้วยเล่ห์ก็สิเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็สิเอาด้วยคาถาบ่ด้วยคาถาก็สิเอาด้วยเงินตรา ต้องเซ็ต
โอ๊ย เอื้อยก็จักไปไส อ้ายก็จักไปไส แต่ละมื้อนี่บ่พากันอยู่บ้านจักเทื่อเดะเดี๋ยวนี้ เป็นตาซังให้ ให้กูตายแต่กูอยู่แต่บ้าน อยากไปเล่นทุ่งก็บ่ได้ไป ว่าสิไปจ้ำแจ่วกินบักขามกับวุ้นเส้นก็บ่ได้ไป นัดมันแล้วนัดมันอีก ก็บ่ได้ไปจักมื้อ เฮ้ย มาอุกอั่งแท้ ลมก็พัดเย็นดีเด้อเนาะมื้อนี้ คือสิบ่มีผู้ใดมา กูสิหลับซะเนาะ
จะ
สิมาจ๊ะหยัง โอ๊ยเนาะ จักแม่นสิแต่งตัวไปไสเนาะ
แต่งมาหาอีหลานี่ล่ะ
ว่าหยังว่าหยังมีหยัง รีบพูดรีบไป
ห่วย สร้างเว้าเถอะเนาะบาด เป็นแต่อยู่บ่โดนเถอะเนาะ
โอ้ย พี่อ้ายก็สิมาเห็น
ใช่บ่
พี่ด่าข้อยอีก
โอ้ยไปใส่เด้อนี่พี่อ้าย
เฮ้ย ลูกเมียพู้นน่ะ
ลูกเมียก็
เจ้าเข้าหยังกล้อง
ถือ สิถ่ายรูปไปให้หมู่เบิ่งนี่นะว่ามีผู้สาวงาม
โอ้ สิถ่ายก็ถ่าย
บ่ สวยแท้วะ
คนงามเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านไปไส
จัก
เอื้อยเจ้าเด้
จัก ตายนำหมอแล้วบ่บุอันนั้นก็ได้
เป็นหยัง
จักมันไปไส
เอื้อยเจ้าน่ะ
ไปศัลยกรรม
มันผัวตีบ่
บ่ เมียผัวตีจั่งใดเลาไปศัลยกรรมมา
มันมักสวยมักงาม
อืม
ย่านแพ้น้อง
อืม
เลยไปเฮ็ด
อืม
โอ้ยเนาะ อีหลาบ่ไปเฮ็ดบ่
บ่ บ่สิไปเฮ็ดหยัง
ไหนก็มีหมดแล้ว
อืม
ทั้งใต้ทั้งเทิง
มันมีแต่ผัว
บ่มีแต่ผัว
อืม
โอ้ยมันบ่ยากเด้ล่ะ อยากได้มื้อใดก็ได้ คนงามปานนี้
หาง่ายปานนั้นพู้นซั้นบ่
แม่น คนขี้ร้ายหายากอยู่
แต่งตัวหล่อเนาะเจ้านี่สิไปไส
สิมาหานี่ล่ะ
โอ้
พอดีล่ะมื้อนี้
เกิบผ้าบงผ้าใบ
สิพาไปเที่ยว
ทรงเหลืองอ่องต่อง
ตลาด
ลาไส
ไปบ่ พุ่นแล้วเข้าห้างพุ่นแล้ว
บ่
อืม อีหล่า
อิหยัง
มันโดนนะเด้เฮาวนกันอยู่นี่บ่ได้จักเที่ยนี่
แล้วเป็นหยัง
มันคือบ่ได้
ก็มันบ่ได้ล่ะ
ให้ถามแหน่
เดี๋ยวก็เมียเจ้ามาน้องเมียเจ้ามา พี่อ้ายข้อยมาแหน่
เอาจั่งซี้ซะ อีหล่าอยากได้เงินใช้บ่
เอาเจ้าคือว่าซั้น
อ้ายสิให้สิเอาเท่าใดเว้าตรงๆโลดมันบ่ต้องอ้อมค้อม
โอ้เจ้าเห็นข้อยเป็นผู้หญิงหากินซั้นบ่ ฮะ
เอ้าก็บ่ได้
เงินนี่ซื้อข้อยบ่ได้ดอก
ก็บ่ได้ว่าหาก
โธ่ โธ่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 เจ้านี่เนาะเจ้านี่เนาะเจ้าคือดูถูกข้อยคักแท้
ิ น
ฮะ
มันบ่ได้ดูถูก
ข้อยบ่แม่นคนจั่งซั้นเด้ ฮะ
โอ้ย
เจ้านี่โพดแล้วโพดแล้วคือมาเว้าให้ข้อยจั่งซี้ข้อยบ่ได้เห็นแก่เงินปานนั้นเด้อ
มันคือเสียงแม่ยายงาแท้บัด
โอ้ ห่วยไม่ใช่หยังก็สร้างล่ะ
ก็บ่ได้ว่าดูถูกว่าเอาเงินนี่
บ่
คือเฮาไปนำกันแล้วอ้ายสิเอาเงินให้ไว้ใช้ซั่นเดะเดี๋ยวนี้
บ่บ่บ่ข้อยบ่เห็นแก่เงินปานนั้นดอก เจ้านี่เนาะ
มันบ่เข้าใจผิด
ยัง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 บ่เซาเว้าอีก เจ้านี่โพดแล้วโพดแล้วเจ้าเห็นแต่ข่อยเป็นคนเห็นแก่เงินบ่
เออ อยากได้หมื่นก็สิให้หมื่นอยากได้เท่าใดก็
ฮะ บ่ ก็ยังว่าบ่เอา ข่อยบ่แม่นคนเห็นแก่เงิน
บ่
โอ้นอนอนอ
โอ้ยอ้ายขอโทษ
แม่นเจ้าสิเอาจังไหนแม่นเจ้าสิเอาจังไหน
เออ อา
ฮะ สิเอาจังไหน
อา อา
ว่าแต่เจ้าสิให้เท่าใดเกาะ
หือ
เจ้าสิให้เท่าใดเกาะฟังคันนะ อันสิให้เท่าใดฉันดอก
ป๊าด ข้างละห้าพัน
โอ้ย ข้างละ ข้างละห้าพันหนึ่งวะ
ก็สิค่อยให้ไปเรื่อยแหละแม่เนาะมันบ่ได้เซาให้
ข้างละหมื่นซะ
ข้างละหมื่นไปอยู่บ่
ไป เบิ่งดู ไปไปอยู่บ่ ไปพี่ใหญ่ขอยสิมาไปไปใส่แน่แว่นตานะใส่ใส่ เอาเอาเสริมรอเสริมรอเอา ไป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  น้องเจ้าบ่มาตัว
บ่ สิมาไสไปตายไสดอกบุ
เมียเจ้าเด้สัน
เมียก็เป็นเบาหวาน
บ่บ่ ไป
ไปทางไหนวะ รีสอร์ทเนาะ
ทางนี้แหละ ไป
พี่อ้าย เจ้าสิไปไสมึงสิไปไส
แล้วสิพากูไปย่างห้าง
ไปย่างห่าง ไปย่างห่างในจังใด
แล้วให้กูสองหมื่น
สองหมื่น
อืม
ปาติโท
สิไป
เขาให้ตั้งสองหมื่นสองร้อยข่อยยังให้ยากอยู่ เจ้าคือเป็นจังสี่พี่อ้าย
เอา
สิพาเขาไปหยังเกาะ
สิไปซื้อของมาฝากอีหลานละ
ซื้ออีหยัง ไปน้ำข่อยก็ได้ สิไปซื้อหยัง
เอาเขาก็สิไปซื้อเขา ไปย่างผู้เดียวบ่ได้
ย่างผู้เดียวบ่ได้
อือ
เขาเป็นง่อยสันบ่ เจ้าต้องพยุงบ่หรือว่าเจ้าเป็นง่อย
บ่ละ
เขาต้องพยุงเจ้าไป เจ้าเงินมาได้ใส
เอา
ฮะ
มันก็มีวันนี้ละ
มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่
เอ้ ยอย่าบายมันสิโอนบ่ได้
นั่น ข่อยสิไปบอกเอื้อยข่อยเดี๋ยวนี้ล่ะ
บอกจังไดมันบ่รู้เรื่องนั่น
เพราะนี่ล่ะสิรู้เรื่องจากปากข่อย เจ้าสิยังไปน้ำเขาบ่
อย่าเบา
อย่ามาจับ เจ้ากำลังคิดหยังอยู่
บ่ได้คิดหยัง
โอ้ย นาย คือสิบ่ได้จักเทื่อดอก เบื่อกูเบิดอารมณ์
นั่น เขาคือว่าบ่ได้จักเทื่อ โอ้ย อันเงินสองหมื่นนี่หวังสิไปล่อจึกเขาสันดอก
บ่ได้รอจึก
ล่อหยังสัน
จึกเลยนะ
โอ้ เจ้าอยากจึกเลย มา ขอยสิพาไปหาเอื้อยคอย ได้จึกแท้มา
ว้ายบ่ ว้า
มาเดี๋ยวนี้
เอาอีหลานี่ล่ะ ว้า